ไปก็จะเป็นเอ่อหมีหมา
มีการแงะมามองกล้องด้วยนะ
เหนื่อยหรือว่ายังไงอะ
บ่อนู้นน่าจะหมีหมา ผู้ชายน่ารัก
หมีหมากับหมีหมี
อืมน่ารักจังเลยอะ
ถ้ามีน้ำผึ้ง
แต่ถ้าเจอในป่าไม่สนุกนะอย่างเงี้ย
ถ้ามีน้ำผึ้งนี่หยอดให้มันกินได้เลย
ทางเจอ
ทำไมดูน่าเศร้าจังเลยอะตัวเอง
เชื่องนะเดินมา เดินละลมเกิน
เนี่ยมันจะมาขอกินน้ำผึ้ง
โอ้
อืมมันหาว ห้ามดูเข้าไปได้นะ
นมเต็ม
เข้าไปข้างในได้
เตียนเตียนแอบอยู่นู่นซะแล้ว
แตงกวา
ชื่อแตงกวาเหรอเนี่ย
เพราะว่า ครับเมื่อก่อนรวมกันนี่
ตัวเอง
ไอ้ตัวผู้ตัวใหญ่ยัง
จับตรงนั้นไม่ได้เหรอ
แต่ของป่าก็ลงมาเยอะครับ นี่ครับ
โอ้ย
มีสิบสามตัวครับตรงนี้
อันนี้สายเนี่ยไม่ได้อยู่
มีด้วยแค่ตัวนี้กับตัวโน้น
อืม